มาดูบรรยากาศการสักการะพระบรมสารีริกธาตุค่ะเมื่อวานประชาชนยังคงหลั่งไหลเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะกันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้านะคะที่บริเวณท้องสนามหลวงประชาชนจำนวนมากค่ะหลั่งไหลกันกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะกันอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งได้มีการเชิญมาประดิษฐานจากประเทศอินเดียมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในวันที่ สอง และ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมีการขยายเวลาให้ประชาชนเข้ากราบสักการะจากเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเป็น เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประชาชนไปกราบสักการะขอพรต่างรู้สึกปลาบปลื้มใจและก็รู้สึกถึงความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตของตนเองค่ะไปฟังเสียงกันค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสอันดีในชีวิตที่ได้มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุซึ่งมีโอกาสมากเลยเพราะว่า สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปี เพิ่งจะได้ออกจากอินเดียมาประเทศไทยเนื่องในวันเกิดของครบรอบของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ แล้วก็คิดว่าต่อไปนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศคงจะดีขึ้น มีความหวังมากเลยที่ท่านได้เสด็จมาที่นี่ก็มาขอพรท่านเพื่อสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็เพื่อเพื่อบ้านเมืองด้วย
ก็รู้สึก มีความภาคภูมิใจนะคะในฐานะเราเป็นพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะคะก็ประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธนะคะก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้กลับมากราบสักการะเพราะว่า เอ่อเป็นโอกาสยากที่เราจะเดินทางไปสักการะยังสถานที่ที่ประดิษฐานจริงก็และเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่สิบครบเจ็ดสิบสองพรรษานะคะก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะที่เปิดโอกาสให้ประชาชนชาวไทยได้มากราบสักการะนะคะ พระพระพระธาตุนะคะของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะค่ะ
ค่ะทางนี้ประชาชนนะคะก็สามารถนำเอารถยนต์มาจอดได้ที่จุดจอดรถที่เขามีการกำหนดเอาไว้ให้นะคะ ที่บริเวณลานจอดรถสนามหลวงหรือไม่ก็ราชนาวีสโมสรค่ะใต้สะพานพระรามแปดรวมถึงกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครก็ได้นะคะส่วนในวันนี้ค่ะต้องรายงานสภาพอากาศถ้าใครจะเดินทางไปกราบสักการะพื้นที่ของกรุงเทพค่ะมีความเสี่ยงจะเกิดพายุฤดูร้อนดังนั้นเตรียมพกร่มกันไปด้วยส่วนใครที่พาบุตรหลานไปค่ะจูงมือกันให้ดีค่ะหรือไม่ก็เขียนชื่อที่สามารถติดต่อได้ไว้ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงของเด็กๆกันด้วยป้องกันการพลัดหลงนะคะ